สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้ทำคลิปสั้นๆมาทักทายกันค่ะ พี่นากำลังดูกุหลาบที่พี่นาซื้อมาเนาะ หลังจากที่ดอกเขาโรยไปแล้วพี่นาก็ตัดการ ตัดยอดของเขานะคะ ทุกทีตัดยังไงเขาก็ไม่แตกนะคะ แต่ครั้งนี้แตกยอดใหม่แล้วก็ออกดอกใหม่เต็มเลยทุกคน โอ้โห ดีใจมากๆเลย ช่วงนี้พี่นาก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปอย่างต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันต้องเดินไปถ่ายคลิปในไร่ในสวนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำบ้านอยู่ มันก็เดินลำบากหน่อย พี่นาก็อยู่แต่หน้าร้านนะคะ ร้านกาแฟเล็กๆของพี่นาก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ ตอนนี้พี่นาก็นำเสื้อยีนกางเกงยีน ขายาวขาสั้นผู้หญิงผู้ชายมาลงเนาะ ก็ ดีเหมือนกันค่ะทุกคน ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ เสื้อผ้ายีนก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ คนไม่ชอบอยู่เฉยๆค่ะ หาอะไรก็ชอบ มาขายมาอะไร นอนเฉยๆมันแบบ มันยังไงบอกไม่ถูกทุกคนพี่นาชอบแบบนี้ค่ะ นี่พี่นาจะให้ดูกล้วยไม้ค่ะทุกคน ออกดอกสะพรั่งเลยทุกคน ได้ยินเสียงเขากำลังทำบ้านเนาะ ตอนนี้พี่นากำลัง ทำบ้านของลูกสาวนะคะ ก็พอทำหลังโน้นเสร็จ เดี๋ยวก็จะมาปรับปรุงหลังเล็กนี่เหมือนกันนะคะ อากาศเย็นๆเนาะ ดอกไม้ก็ ค่อนข้างที่จะ มีดอกสวยงามค่ะ เนี่ยทุกคนเขากำลังทำบ้านอยู่ เครื่องอะไรต่ออะไรมันก็จะดังๆ พี่นาก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ อันนี้สวนหย่อมหน้าบ้านของพี่นาค่ะ ลมพัดวันนี้เช้าๆก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ เย็นนิดๆค่ะ กำลังสบายๆค่ะทุกคน จิบกาแฟไป ดูโน่นดูนี่ไปอ๋อก็มีความสุขดีค่ะ เนี่ยทุกคนเขากำลังทำอยู่เนาะ แล้วพี่นาจะเข้าไปในสวนพี่นาต้องเดินไปเงี้ย แล้วก็ทางมันก็ ค่อนข้างรกก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปค่ะ ไปดูแพะ แพะตอนนี้ก็ออกลูกกันแบบ โอ้โห ยุ่งนั่นแหละค่ะ ให้นมแพะบ้างอะไรบ้าง ก็มาทำคลิปสั้นๆนะคะ ให้พี่ๆน้องๆดูเนาะ เดี๋ยวจะลืมกันว่าบ้านสวนฟาร์มหายไปไหนเอ่ยนะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปให้ดูในสวนเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสะดวกค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆของพี่นาค่ะ ก็ขายได้เรื่อยๆเนาะ ไม่ถึงกับดีที่สุด แต่ก็พออยู่ได้ค่ะ บ้านเราเนาะ บรรยากาศดีๆ เช้าๆก็จะยุ่งละค่ะ ทำกาแฟกันแบบโอ้โห พอสายๆหน่อยก็เบาลงค่ะทุกคน นี่ ความสุขของเราเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ